นี่คือรถไฟสายสีแดงเป็นรถไฟที่บ่าวโบ้จะขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะเฮ้ยตื่นเต้นเลย อิหยังก็แล้วแต่นะฮะถ้าเป็นครั้งแรกถือว่าตื่นเต้นขนาดเลย ไปพร้อมหรือยังไง
ฮะ
พร้อมหรือยัง
ไป
พร้อมแล้วดิ
พร้อมอะไร
โอ้ พายด้านในกับแอร์เย็นเด้ เอ้าก็นึกว่ารถไฟเพิ่นจะเป็นรถไฟแบบดีเซล
บ่แม่นได้รถไฟฟ้าได้บ่แม่นดีเซลรางได้
อันนี้ไฟฟ้าเห็นบ่
ไฟฟ้าแต่แล่นลงดินก็ได้นี่
อุ้ย อ๋อเดินลงดินก็ได้
แม่น
เป็นรถไฟพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เราก็ขึ้นรถไฟฟ้าแล้วทุกคนเนาะไปขอบซอยความงาม
โอ้โหสะอาด ของโดยสารเด้ทุกท่านเนี่ยจะมี สิ่งที่ประทับใจคือความสะอาดเด้พี่น้องเอ้ยนะอันนี้คือราวจับเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็น เก๊ะเนาะหรือว่าเป็นราวที่เอาไว้กระเป๋าในการเดินทางหรือว่าสิ่งของที่เรายกมาแล้วก็จะมี ที่นั่งสำรองสำหรับคนชราเนี่ยผู้พิการทางแขนขาเนี่ยพระภิกษุเนี่ยคนแก่คนชราเด็กน้อยนะ โอ้สีแดงนะแดงก็ได้เนี่ย แดงแดงจึงคืง
แดงแบบ แดงแบบ แดงยังไงวะ แดงแดงบ่แม่นแดงแจ๊ดนะ
แดงเลือดด้วยเนี่ย แดงเดือด
คันเขาสาบานเฮาห้องแดงอ่ำๆหน่อยหนึ่งแดงสีเลือดนก แดงสีเลือดนก
อันนี้คือผู้ที่พาบาวโบมาเด้บาวต้นเด้
แม่นแบบความอลังการนี่เนาะแบบว่ามีทุกอย่างได้อยู่นี่เลย
นะ
สถานีนี่เป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
โอ้
อันดับหนึ่งในอาเซียนได้นี่นะ ถือว่าบ่ธรรมดาอยู่ข้างล่างกันเนาะมีรถไฟดีเซลรางหลายไปเหนือไปใต้ไปอีสานไปหนองคายเนาะตอนไอ้เมื่อปีใหม่ไอ้ก็นั่งอยู่นี่แหละ
ไอ้นั่งจากนี่เมื่อวานบ่
นั่งจากนี่เมื่อ หนองคาย
เอ้ารถไฟฟ้าแล้วน้องหอนน้องค่ายดิ
บ่แม่นรถไฟฟ้าอันบดิน
อ๋อดีเซลล่าง
อันนั้นนะดีเซลราง
อันนี้คือผู้ที่พาบาวโบมานะเอาอ้ายฮู้ได้ยังไงว่ามีรถแบบนี้อยู่สถานีแห่งนี้นะน้องก็เป็นครั้งแรกเด้
เนาะ อ้ายก็เบิ่งเห็นใน YouTube เขา YouTube คนลาวเฮียนไทย แล้วเขาเคยมานั่งอยู่นี่แล้วไปเขาโรงเรียนอยู่ม.รังสิต ก็เลยไปเบิ่งว่ากูแบบว่าอยากศึกษาแบบเขาอยากไปคือเขาราคาก็20 บาทจังซี่นะเฮาบ่ฮู้เฮาก็ต้องถามพอคนเฮามันก็ต้องเรียนรู้เนาะมาอยู่บ้านเพิ่นอยากหาประสบการณ์บ่เคยนั่งจักเทื่อ ก็เลยแบบว่า มาลองเบิ่งเนาะตอนแรกเฮาก็ถามมาเจ้าหน้าที่ บ่ต้องห่วงเนาะถ้าผู้ใดมาเที่ยวประเทศไทยเจ้าหน้าที่ประเทศไทยนี่ ถามได้หมดบ่ว่าเป็นรปภเจ้าหน้าที่แบบว่าขายตั๋วขายหยังถามเพิ่นบอกรายละเอียดเรียบร้อยเนาะทุกคนหรือแม้กระทั่งแต่พนักงานทำความสะอาดเพิ่นก็ให้ข้อมูลเฮาดีเนาะประเทศไทยถือว่า ดีทุกอย่างเนาะดีทุกอย่าง
ห้อยอ้ายรถสิออกไปแล้วเด้
เอาเข้าไปแล้วนี่
นั่งก่อนนั่งก่อนสถานมองนั่งก่อน โอ้สิได้เห็นวิวแล้วพี่น้องเอ๋ยเอ้า เดี๋ยวไปพบพ้อกับบ่าวโบอยู่ที่สถานีรังสิตกันแล้วกันเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวบ่าวโบจะถ่ายวิวข้างถนนเนาะพี่น้องเรียกว่าข้างทางตอนรถแล่นไปให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน ตื่นเต้นอยู่เด้
อยู่ข้างนอกก็คือรางรถไฟดีเซลรางเนาะทุกคนเนาะซึ่งออกไป
สถานีต่อไป จตุจักร
ดีเซลรางเนาะทุกคนเนาะซึ่งออกไป
สถานีต่อไป จตุจักร The next station is
ภาคเหนือ ภาคอีสานเนาะทุกคนภาคเหนือภาคอีสาน
ท่านผู้ชมครับตอนนี้บาวโบเองอยู่ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะพี่น้องเนาะมานั่งแล้วก็รีวิวรถไฟฟ้าสายสีแดง
Chatuchak Station.
ให้พี่น้องได้รับชมเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตของบาวโบเด้ ด้านในก็ถือว่าสะอาดหรูหราเด้พี่น้องเลยนะอาจจะบ่หรูหราเนาะสะอาดนะฮะแข็งแรงเนี่ยจะมีราวกันตกเนี่ยแล้วราวจับเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จุดที่ไว้สัมภาระกระเป๋า แล้วก็เบาะนั่งนะฮะเบาะนั่งสำหรับ ผู้พิการนะฮะทางแขนขาเนี่ยแล้วก็ผู้ คนชราพระภิกษุแล้วก็ ผู้ที่
นี่คือมุ่งหน้าสู่ ภาคตะวันออก
ตั้งครรภ์เนาะ
ภาคเหนือเนาะทุกคน
โอ้โห
ว่าสิ ไปเชียงใหม่ ว่าสิไปแถวหนองคายหรือว่า สิ อยู่ข้างล่างคือ รถไฟสายสีแดงเนาะ
จะมองเห็นวิวตึกกรุงเทพมหานครนะครับพี่น้อง
แต่ว่า อันนี้คือวิว กรุงเทพ มีความสุขเด้อยู่ประเทศไทย เอ้ย นี่คืออยู่ประเทศไทยนะทุกคนเนาะถ้าผู้ใด อยู่ต่างประเทศ นี่คือ
สถานีจตุจักร
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
โอ้โหรถสวนกันพี่น้องเอ๋ย
วัดเสมียนนารี We will be arriving shortly at วัดเสมียนนารี
จะมองเห็นเนี่ยทางด่วนเนี่ย
Station. ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
ฝั่งนี้ก็จะเป็น สถานีวัดเสมียนนารี
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีวัดเสมียนนารี วัด
โอ้ประตูเปิดเบาๆดิ จะบอกเลยว่าเป็นอีหยังที่แบบประสบการณ์แรกของบ่าวโบ้เลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเพราะว่า
สถานีต่อไป บางเขน
ตัวเองก็เดิน ทาง
The next station is
ไปหลายสถานที่แต่ก็บ่เคยมานั่งรถไฟ
บางเขน
สายสีแดง
Station. รถไฟกำลังจะถึงสถานี รถไฟกำลังจะถึงสถานี ทุ่งสองห้อง Will be arriving shortly at ทุ่งสองห้อง Station. ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train. รถไฟฟ้าสายสีชมพูได้ที่สถานี
สิ่งที
Be arriving shortly
่ เราจะเห็นนะฮะนะสิ่งที่เราจะได้เห็นคือ บรรยากาศของสนามบินดอนเมืองนะฮะมุมสูง
Station. Passengers can interchange to the Airport Blue Line at this station.
ๆนะฮะมองผ่าน ไปทางทางด่วน นะพี่น้องนะ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train. Station.
มองไปไกลๆเราจะเห็นนะฮะสนามบินดอนเมืองพี่น้อง อยู่ฝั่งด้านหน้าของบ่าวโบ้เด้
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
เสียดายบ่เห็นเครื่องบิน
ดอนเมือง ผู้โดยสารสามารถเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองได้ที่สถานี
โอ้ถ้าเราอยากเดิน ทางมาที่สถานีหรือว่า
Be arriving Don
มาสนามบินดอนเมืองสามารถนั่งรถไฟสายสีแดงมาก็ได้
Station.
เด้
Passengers can alight from this train to Don Mueang International Airport at this station.
อ๋อมองเห็นเครื่องบินเลยพี่น้องเอ้ย คือเรามานั่งเราจะได้วิวได้นั่งรถไฟเนาะ20 บาทตลอดสายหรือว่า20 บาทเนี่ยจะมองเห็นวิวของ สนามบินนะสนามบินดอนเมือง
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
ว้าวสวยงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวบ่าวบุตรจะมารีวิวจุดนี้ อ้าวฝั่งนี้จะมองเห็นรถไฟสีแดงนะฮะ สนามบินดอนเมือง รถไฟที่อีกอยู่ฝั่งหนึ่ง
สถานีต่อไป หลักหก The next station is หลักหก
อื้อฮื
Station.
อบอกว่าได้วิวได้บรรยากาศแน่นอนเนาะพี่น้องนะแค่นั่งรถนะก็ถือว่าสามารถรับชมบรรยากาศของสนามบินดอนเมืองมุมสูงๆได้อย่าง ชัดเจนเลย โอ้ พร้อมกันนั้นยังเห็นรถที่แล่นอยู่บนทางด่วน รู้สึกว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่รถไฟทำความเร็วเนาะพี่น้องเนาะ145 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ถือว่าเร็วเติบ ฮ้วยตอนนี้ลงดินแล้วเด้บัดนี้หลังจากที่แล่นลอยฟ้ามา โอ้ ป๊าดรถแล่นใส่กันแล้วควบ แสดงว่าเร็วขนาดเลย อันนี้ก็จะเป็นตลาดสี่มุมเมืองสี่มุมเมือง
รถไฟกำลังจะถึงสถานี หลักหก We will be arriving shortly at
สถานีต่อไปเป็นสถานีหลักหกนะครับ
หลักหก Station.
สถานีหลักหกครับพี่น้องครับหลังจากที่รถไฟฟ้าแล่นลอยฟ้ามานะครับกะที่ว่าตอนนี้ลงมาอยู่ รางนะฮะรางที่อยู่พื้นดินเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสถานีหลักหกม.รังสิต ห้องสถานีก็ถือว่าผู้โดยสารก็บ่หลายเด้พี่น้องเอ้ยนะ เห็นความสะอาดก็ถือว่าโอ้โฮ สุดยอดพี่น้องเอ๋ยนะ ป๊าดบ่น่าเชื่อเลยประเทศไทยเนาะจากสถานีบางซื่อมาก็ถือว่า เป็นสถานี10สถานีเนาะพี่น้องเนาะ
สถานีต่อไป
จนฮอดรังสิต
รังสิต The next station is
ว้าวฮอดรังสิตแล้ว
Rangsit Station.
สิฮอดรังสิตแล้ว มื้อนี้บ่าวโบเองก็บ่ได้มาผู้เดียวเด้พี่น้องเอ๋ยนะครับมากับบ่าวต้น บ่าวต้น อื้อฮือ เดี๋ยวสิฮอดรังสิตแล้วพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บ่าวโบเองก็ถือว่าอยู่ในห้องผู้โดยสารเนาะพี่น้องเนาะสถานีโอ้โฮสะอาดงามหลายนะยอมรับเลยพี่น้องเอ๋ยนะ เป็นครั้งแรกและก็เป็นครั้งทำอิฐของการนั่งรถไฟสายสีแดงเนี่ยบ่าวโบเองก็ถือว่าเคยแต่ได้ยินนะ FC เพิ่นแนะนำให้มาเบิ่งให้มาสัมผัสให้มาลองนั่งเบิ่งเพิ่นว่าราคา20 บาทตลอดสายนะฮะจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ไปจนฮอดสถานีปลายทาง รังสิตเนาะพี่น้องเนาะกะมาฮอดแล้วตอนนี้ก็ถือว่าจังหวัดรังสิตแล้วก็ถือว่าเป็นการรีวิวนะฮะและก็เก็บกับภาพบรรยากาศของการเดินทางนะฮะสิ่งที่ประทับใจสิ่งที่บ่าวโบมักตอนช่วงที่รถแล่น ผ่านสนามบินดอนเมืองเนาะพี่น้องเนาะท่านผู้ชมลองนั่งมาเบิ่งแหน่รับรองว่าถูกใจแน่นอนบ่เชื่อก็ลองเบิ่งก็ลองเบิ่ง
ถานีปลายทาง รังสิต ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ รังสิต Station. Terminal Station.
ตอนนี้บ่าวโบเองก็ถือว่า มาฮอดสถานี
Thank you for using our services.
ปลายทางแล้วสถานีรังสิตนั่นเอง
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
ฮอดแล้วถึงแล้วพี่น้องเอ๋ย ลงบ่ ฮอดแล้วเด้ปลายทางแล้ว โอ้ก็ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือ รถไฟฟ้า สายสีแดงครับท่านผู้ชมครับ บอกเลยว่าสุดยอดอีหลี โอ้โฮ ตอนนี้บ่าวโบเองก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยรังสิตนะฮะเป็นสถานีปลายทางนะฮะเดินทางมาจากกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะพี่น้องเนาะอ๋อโฉมงามเลย รถไฟฟ้าสายสีแดง ตลอดระยะการเดินทางของบ่าวโบเนาะพี่น้องเนาะ10สถานีจากสถานีต้นทางที่ได้มาเห็นมาสัมผัสนี่คือความอลังการของสถานีรถไฟฟ้าเนาะครั้งแรกก็ถือว่า บ่นึกเลยว่าเพิ่นจะ อลังการขนาดนี้เดะตอนที่บ่าวต้นชวนมา ตอนนี้ก็ถือว่าฮอดแล้วเดี๋ยวจะเดินทางไปไสต่อเราบ่าวต้น ท่านผู้ชมครับนะฮะบ่าวโบก็เดินทางมาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะสถานีรถไฟฟ้า รังสิตนะฮะท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งบาทก้าวของการได้สัมผัสครั้งแรกเทื่อแรกเทื่อทำอิฐเทื่อทำออบอกเลยว่าบรรยากาศนี่คือจัง บรรยากาศเคยเห็นในทีวีเนาะพี่น้องเอ้ยประเทศญี่ปุ่น แต่มาเห็นกับตาบอกเลยว่ามันอลังการอีหลีอลังการออหลอ ก็สิถือว่าจะเดินทางกลับต่อเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มารีวิวให้พี่น้องได้เห็นได้สัมผัสกับความตื่นเต้นและอลังการ เดี๋ยวจะไปถามความรู้สึกของอ้ายและก็ให้อ้ายเพิ่น ลาให้นำแหน่นี่คือผู้คนที่พาบ่าวโบมาอ้ายสำบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี
ปกติอ้ายก็เคยมานั่งดูอยู่บ่รถไฟฟ้าสายนี้
นั่งเป็นเทื่อที่สองเนาะ เทื่อที่สอง
เอาแนะนำแหน่ถ้ามี FC หรือว่าน้องๆเขาอยากมานั่งน่ะ
ถ้าผู้ใดอยากมาจากกรุงเทพเนาะอยากมาหาหมู่หาคู่อยู่ ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตเนาะ ก็นั่งจากกรุงเทพอภิวัฒน์ หรือว่าสถานีกลางบางซื่อเนาะ 20 บาทตลอดสาย กลับมาลงนี่นะ มาสุดสายอยู่นี่เนาะทุกคน แล้วเขาก็นั่งสองแถวเข้าไปฟิวเจอร์รังสิตอีก หรือว่านั่งวินมอไซค์เข้าไปเนาะ สะดวกสบาย รถไฟสะอาด สะอาดแฮงเนาะ สายนี้สะอาดแฮง แล้วก็ได้ชมทิวทัศน์ธรรมชาติ แบบว่าสนามบินดอนเมืองพร้อมเนาะ ได้เห็นเครื่องบินพร้อม แล้วก็ได้นั่งรถพร้อม แบบว่าสุดๆ เนาะ เป็นรถไฟใหม่ เพิ่นกำลังเปิดใช้บริการบ่ດົນปานใดเนาะ กำลังเก็บเงิน เก็บค่าโดยสารยังบ่ฮอดปีซ้ำ เดือนตุลาบ่ฮอดปีเนาะ
ก็ถือว่าเป็นบาดก้าวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้เห็นวิวนะฮะ สองข้างตลอดการเดินทางนะฮะ จะเห็นสนามบินดอนเมืองนะฮะ แล้วก็สถานีที่ใหญ่โตของสถานีกลางบางซื่อ จนตลอดมาฮอดถึงสถานีรังสิตเนาะพี่น้อง 10 สถานีในการเดินทางมาก็ถือว่าคุ้มค่าเด้ 20 บาทนะ อยากให้ท่านผู้ชมนะฮะ อยากให้น้องๆ นะฮะ ลองสละเวลามาเบิ่งนะฮะ เทื่อจะมีปรากฏการณ์ใหม่นะ เผื่อจะมีแนวคิดใหม่เกิดขึ้นนะฮะ นำไปบอกเล่าต่อๆ ทางบ้านนะ
ตลิ่งชัน
รังสิตตลิ่งชัน
แม่น ปลายทาง
โอเค ไป
รังสิตตลิ่งชัน ไป
เฮาจะเดินทางไปต่อนะ มาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สำหรับครับคลิปนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่าจะขออนุญาตลาไปแล้วนะฮะ จะเดินทางกลับต่อนะฮะ มารีวิวให้พี่น้องได้เห็น ได้ก็สัมผัสกับความตื่นเต้นของตัวเองนั่นแหละ คือทำอิดเนาะ คลิปนี้ก็ถือว่าฝากพี่น้องนะฮะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ สำคัญนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นะฮะ สำหรับมื้อนี้นะฮะ ขออนุญาตลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ย ก่อนจากก็อย่าลืมนะฮะ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน สำบายดี สวัสดีครับ